ชีวิตช่างอัศจรรย์ดังดอกไม้บาน
จ้าก่อนน้องๆนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับพี่มีร้านขายเกม อาร์ โอ วี มาแนะนำนะครับ เพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด นะครับเพจนี้นะครับมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ มีบริการนะครับรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี ปลอดภัยไม่โกงนะครับผมใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะครับ ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมแนะนำเพจนี้เลยนะครับพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับไป
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
First blood!
มือของข้า เปื้อนเลือดอีกแล้ว ดูความไม่แน่นอน ไปเลย
You have defeated an enemy!
จงส่องสว่าง
Ultimate!
ความไม่แน่นอน เดี๋ยวตามไป จงส่องสว่าง ดูความไม่แน่นอน จงส่องสว่าง
Onslaught!
จงส่องสว่าง
Bloodbath!
แม้แต่พลังความ